รีวิวละครเวทีพิศวาสเดอะมิวสิคัลกันค่ะ เราไปดูรอบแรกวันที่ 14 รอบ1ทุ่มครึ่งนะคะ ประตูโรงละครจะเปิดประมาณ1ทุ่มค่ะ มีสูจิบัตรแจกแล้วก็มีของที่ระลึกเนี่ยวางขายหน้าทางเข้าเลย เราจองไว้เป็นโซน A3 ค่ะ เก็บภาพชั้น1มาฝากทุกคนด้วย จะบอกว่านั่งตรงไหนเนี่ยพลังนักแสดงก็ส่งถึงแน่นอนค่ะ ก่อนการแสดงจะเริ่มคุณบอยก็ออกมากล่าวต้อนรับคนดูด้วยค่ะ การแสดงใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ มีพักหลังจากองก์แรกประมาณ 15 นาทีค่ะ พอเริ่มฉากมาก็ทำคนดูกรี๊ดลั่นเลยค่ะ มันมีจังหวะที่คาดเดาไม่ได้อยู่หลายฉากเลย เรารู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงไปด้วยนะคะ ทั้งฉากปีศาจแห่งการทำนาย ฉากที่สวมศิราภรณ์บนหัวแล้วเปลี่ยนเป็นชุดนางรำเนี่ย มหัศจรรย์มากทุกคนพริบตาเดียวจริงๆค่ะ และฉากที่ทุกคนรอคอยคือตอนที่พระอักตัดคอคุณอุบลใช่ไหมคะ อยากบอกว่าเรายังไงก็ไม่เหมือนเห็นกับตาค่ะ มันสมจริงมากภาพติดตาเลย นักแสดงทุกคนนะคะ เอาบทอยู่มากๆ คุณแก้มเป็นคุณอุบลที่เสียงเพราะกังวานใสสุดๆ พี่ตู่เป็นพระอักและคุณอัคนีที่เราประทับใจในความหน้าที่เพื่อชาติหัวใจเพื่อเธอมากๆ คุณดาวที่รับบททิพย์อาภาคือประทับใจที่ร้องคำว่าหัวใจได้ถึงอารมณ์เจ็บปวดมากเลยค่ะ คุณชินก็มาสร้างสีสันสุดๆ และที่ขาดไปไม่ได้เลยคือพี่ชายชาตโยดมค่ะ โอ้โห ออกมาแต่ละฉากเนี่ยคือกินเรียบเลย เรียกได้ว่านักแสดงทุกคนดึงเราเข้าไปอยู่ในละครเวทีได้แบบตรึงใจที่สุดเลยค่ะ อยากให้ทุกคนไปดูให้เห็นกับตาตัวเองนะคะ รับรองว่าเกินคุ้ม ส่วนบัตรยังมีจำหน่ายอยู่ที่เว็บของไทยทิคเก็ตค่ะ และจะแสดงไปจนถึงวันที่ 9 กรกฎาคมเป็นวันสุดท้าย ถ้ามีโอกาสไปดูให้ได้นะคะ